โอมเทพรำลึกตึงจิตตึงใจ ร้องไห้สะดุ้งยันรุ่งยันค่ำ อย่าทำการรำลึกตึกถึงรำพึง จงมานั่งท่าคอยลม ตมอกเตือนคิด มายะจิตตัง พันธัง มิตรจิตใจเจิดใจคว่ำ คร่ำครวญถึงเรา ละแม่ลูกเต้าทั้งเย้าเดินมา กูกูคุตานะมามิหัง คุ้มข้างใจร้อนพิศวาสอาวรณ์ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้ ร้องไห้มาหากู มุตุตังเหนะโมนามะเอหิวาตามารับเร็วไว พัดพาดวงใจให้รำลึกตึกถึง นะผูกโมมัดพุทธัตถาลึงยักลึง ภูตผีพายอิถียานินะชาลีติมหิเทวาเอหิ สัพพะเคราะห์จำเพาะเทวดาพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์แทรกพระราหูพระเกตุอันเรืองเดชทุกองค์เดินราศีตรงสั่งให้ฟั่นเฟือนกลายเป็นเคราะห์จำเพาะลงเดือน ฟั่นเฟือนคุ้มข้าง ขีหิมรณังพระเว พุทธังมาธัมมังมาสังฆังมา ถ้ามึงมิมาให้อกมึงแตกเป็นสามภาคเจ็ดภาคเถิด โอมนะโมกะนาโถ พระเจ้าประทูล คีรีเมขลาจึงจะลอง เทวดาก็ลงมาในปราสาทจะลอง พญานาคราชก็มาลืมเล่นน้ำ กูจะลอง พระฤาษีก็มาลืมภาวนา กูจะลองช้างในป่าก็มาอย่างงงงวย กูจะลองเทวดาก็ลืมฟูกลืมหมอน กูจะลองเพชรพญาธรก็ลืมเสวยลม พระอินทร์แลพระพรหมติดศอกกอกมาหากู โอมละรวยมหาละรวย โอมอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู สิทธิยักษะ โอมสวาโหม โอมเสน่ห์แป้งน้ำมันทา เสน่ห์รักเสน่หา มหาศิลาเจรจาชวนมั่นฝันมาหากู โอมสิทธิปู่เจ้าสมิงพรายทะ เธอจึงให้กูลองลูกคนก็มาเป็นบ้ามาหากู โอมสิทธิแก่กู กูหมายปฏิยาย ให้กรรมประสิทธิ์แก่กู โอมประสิทธิสวาโหม